จ้าหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่ง
เอ้ย
อุ้มสองคนแขนกูแห้งจ้าอย่าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าย่าแม่จ๋า
เอ้ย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 
จ้าจ้านี่แม่จะเพื่อน
เออเออเออ
โอ้ถูกแดดแบบลูกขาวเนี่ย
เออเออ เอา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 จ้า
เห็นน้ำจะได้จังนั่งลูกกบแปะกันลูกเออน่ะจ้าพ่อจ๋าหรือยังจ้ายัง
ดีจ้า
จ้าหันมาหากันจ้าแน่นแท้ก็ยังไง
ตากแดดเออยาเพิ่นยาเพิ่นพาเลาะบาทแต่มาอยู่ขอนแก่นสองปีบ่เคยเลาะจักเทื่อ
ยา โอ้ยยาใคร
เมื่อนี้
โอ้ยกูอยากกินน้ำปลาวันช่วยๆที่
เมื่อนี้พระกันตั้งใจว่าวันวันนี้จะพาน้องไปตรวจสุขภาพนะครับ
ปากหมูปากหมูใส่ได้ที่ปากหมู
จะพาลูกไปตรวจสุขภาพเลยว่า เรากลับถึงบ้านเรารีบนอนเลยผ่านไปหยอกลูกเลยนะครับยาเป็นผ้าเลาะบาทมามามา
ใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยยกมือขึ้นก่อน ใครสวยยกมือขึ้น
ไปไปไปมันร้อนอากาศร้อนแล้วครับ
หนีไปให้
อาที่ร่วงของออกจากปาก
เอ้ยอยาอยาลูกอยา
อ่าไม่ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้อย่าง นี้มัน
no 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 ไม่เอาไม่ เอา
no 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 no
no no no ไม่เอานะ
no เอาเอามา
นอนบ่พอ
no
นอนนอนส่วนมากของของงานแอนมันสิแบบใส่เสียงหลายเนาะต่อกันแบบสองชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมง
อีหลาสิกินบ่ลูก อีหลากินอีหยังฮะ
ก็คือต้องนอนให้หลายให้หลายที่สุด
เศร้าแม่ให้อยากให้แม่อุ้มทั้งสองป้านแขนกูมันบ่ไหวลูก
บ่เคย
จุ๊บเลยเด้
บ่เคยได้ไล่สดจักเทื่อเดะนี่มีแต่ถ่ายเป็นคลิปมาหน่อย
ไอ้อย่างลูกอีหยัง จับมือหน่อย
ใครที่จะติดตามหนูก็ไปที่ช่อง YouTube and Boy Family Channel นะครับ
อยากกินไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะได้ เพราะว่าถ้า YouTube ถ้าเป็น YouTube ของคณะก็จะลงผลงาน